ตั้งไว้ให้เรื่องนั้นอยู่
อ๋อ
มาอยู่นี่โดนหลาย
ครับ
วัดนี้ก็เป็นวัดเก่าแต่ปู่ได้ปู่เสียแล้ว
อืม ครับ
วัดตั้งแต่ไสล่ะบ่รู้จักบ่รู้จักประวัติ
อ๋อ
มีพระพุทธรูปอยู่ใน
อืม
เออเป็นโน่นถิ่มอยู่หั่นเป็นโน่นถิ่มนั่นนะนะ
อ๋อ
เป็นโน่นดิน
ครับ อืม
เห็นเขาอูบใส่พระพุทธรูปไว้อยู่อยู่อยู่หั่นล่ะ
ครับ
บ่บ่ใหญ่หรอกก็มีแต่ของพระประตูอยู่หั่น
อื
บ่ได้เบิ่งจักเทื่อจักเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด
ม ครับ อืม แต่ว่าหลวงปู่อายุยืนมาก
เฮ็ดยากยาก
หลวงปู่อายุยืนมากครับ อายุยืนมากครับ อายุยืนมาก หลวงปู่อายุยืนมากครับ